ดำดำฮัดดำไรวัน อ๋อ อ้าวได้คนตัวก็ ยิงไปเลยเออว่าจับไปปันนี้ ก็คือยิงพุงไปปันนี้เหมือนกัน
เอาเด็ก คอยแล้วไอ้
ใกล้ๆกัน รุ่นพี่ชาวเลอย่างเอ็ม ก็มาดำน้ำยิงหมึกโวยวายเป็นรายได้ ที่ไม่ต้องลงทุนอะไร แค่ใช้ภูมิปัญญาและทักษะที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ให้เท่านั้น
ผมมาดำโวยวาย
ดำไวๆนะ
ครับ
เอ่อวิธีการหาปันเพื่อครับ
เอ่อนี่เอ่อหยัว ชายปู
ครับ
ชายปูแล้วก็เสียบไปตามตามนิ้วปู
ครับ
แล้วก็ ชายเนี้ยชายเล็กๆเนี้ยเล็กงามเนี้ย
ครับ
แล้วก็เสียบแก่ใต้ตาม เสียบแก่ใต้โวยวาย
อืม ครับ ครับ
ผม ผมมากินริมฝั่ง
ครับ
แต่ เนี่ยผมขายประมาณอ่าเจ็ดตัว แปดตัวก็สองร้อยบาท ขาย
อ่าตอนนี้ได้กี่ตัวได้ได้ครับ
อ่าประมาณสัก อ่าสักสิบตัวได้หรือเปล่า
อ่าสิบตัวนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ไม่ถึงสักสามนาทีแล้วไม่ไม่ถึง